แล้วก็ยิ้มแย้มไว้ใครว่าแล้วดีใจแล้วสั้นอ่ะนะโอ้ยพี่ดีใจมากเลยอะไรมันเออนุกก็เลยคิดอ๋อพี่เขาดีใจพี่เขาไม่ตั้งใจที่จะทำแรงอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ว่าที่นุกไม่ได้พูดเพราะว่าหนุ่มต้มเมื่อวานหนุ่มต้มพูดแล้วนะครับ ที่พี่ๆเขาอ่ามาถ่ายรูปใช่ไหมนุกนุกเห็นเหมือนเหมือนพี่เขาแคปลง เอาเพลงอะไรครับขอบคุณแม่กุลครับ แม่กุลแม่กุล สงสัยคุณครูท่านดล ฝึก นักเรียนปลายๆจนเสียงแหบหมดเลยวันนี้ ก็เลยเสียงเป็นนั่นกัน <laughs> ขอบคุณพี่ทิติครับ ช้างอีกหนึ่งตัว ไม่จริงๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นนุกเป็นปายหรือเป็นทุกคนในบ้านสิงห์เราก็ไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี อ่า มองกันไม่ดีนะครับก็ไม่อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทะเลาะกันนะครับเพราะว่าเพราะว่านุกนุกนุกก็ดูแล้วว่า พี่พี่ เอฟ ซี คนนั้นอ่ะ เขาไม่ได้มีความคิดที่จะทำน้องแรงไม่ได้มีความคิดที่จะปองร้ายแต่พี่เขาดีใจอ่าเนี่ยเหมือนกับมือนุกเนี่ย ดูสิ นี่อันนี้อันอันนี้ข้างเก่าก็ก็มีแผลข้างใหม่ก็มีแผล อ่า จริงๆแล้วมันก็เป็นแผลเยอะอยู่นะแต่ว่า นุกก็ต้องมองกลับกัน ว่า ถ้าเป็นนุกสมัยแต่ก่อนนุกไปดูคุณเบิ้ลปทุมราชโอ้นุกดีใจมากนุกพยายามที่จะไปจับมือเขานุกอยู่ไกลแล้วนุกจับจับมือเขาอะขันจับได้นุกก็ต้องกำไว้บีบไว้เพื่อที่จะจับมือเขาโดนที่สุดอ่า นี่คือสมัยก่อนแล้วนุกลองย้อนกลับมาดูตัวเองคือพี่เขามาหาเราพี่เขาก็ต้องชอบเรามากแล้วเขาก็ต้องอยากจับมือเราไว้นานๆ อยากสิบายมือเฮาสินะ นุกก็เลยเข้าใจเขาว่าเออ บางและบางคนพี่เขาลืมไงว่าพี่เขามีเล็บยาว แต่พี่เขาก็จับแล้วก็อยากเอาไว้เอาไว้นานแต่ว่าลืมไปว่าเล็บเอ่อกำลังกำลังถืออย่างประมาณนี้นะอันนี้นุกเข้าใจแล้วนี้นุกก็เลยกลับมาคิดว่า ถ้าเราจะบอกพี่ๆให้เซฟไม่ได้หรอกอืมเราต้องบอกตัวเราเองเราต้องจับอ่ากับพี่ๆเราต้องระวังมากขึ้นอะไรประมาณนี้ อีหลีนุกเคยนุกเคยผ่านมา เบิ้ลปทุมราชเป็นไมไอดอลนุกเลย เมื่อย้อนกลับไปเมื่อ สองสาม ปีก่อนนุกไปดูคุณเบิ้ลได้ไปดูคอนเสิร์ตคุณเบิ้ลคอนเสิร์ต แรกของนุกที่ได้ไปเจอคุณเบิ้ลเลย เอาคุณพี่ พี่อะไรวะพี่ฝ้ายหรือเปล่า นั่นแหละนุกก็ไปจับมือเราแต่นุกอยู่ไกลมากนุกเอื้อมปั๊บเลยนุกก็จับไว้โดนเลยนุกก็ นุกก็จับมือบายมือเราโอ้นุกมีความสุขแห้ง เกือบว่าอาบน้ำอ่ะเมื่อนั้นนะ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับ สิ่งของที่มอบให้กับนุ๊กนะ แต่แต่แต่เมื่อวานต้อง เมื่อวานต้องต้องขอโทษแล้วก็ ขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะครับ อีกหนึ่งอย่างคือเมื่อวาน ยืนถ่ายรูปเตะบอลมา เตะบอลมาเสร็จแล้ว ได้ได้พักประมาณ เงินนั่นแหละเอาง่ายๆ ปีก่อนจะมี นุกปาย แก๊ปแจ็คโอมออฟยังไม่มาจะมีสี่คนนะครับเอ้ยห้าคนพี่ขามด้วย มีห้าคนนี่แหละ พวกเราพากันรวมเงินกันซื้อหมวกแก๊ปที่พี่สิงห์ชอบใส่ของแม็ก พวกเราออกกันคนละร้อย ทั้งหมดจะเป็นห้าร้อย แล้วก็รวมเงินกันซื้อ หมวกหนึ่งใบให้กับพี่สิงห์ในปีก่อน ถ้าย้อนเดี๋ยววันเกิดพี่สิงห์มันจะขึ้นเตือนพี่สิงห์ถ้าพี่สิงห์แชร์ก็จะเห็นนะครับ พวกเรารวมเงินกันซื้อ หมวกใบเดียวนะครับพวกเราออกเงินกันคนละร้อยบาท นั่นแหละแล้วพี่สิงห์แกก็โพสต์ว่าเออเด็กๆพวกนี้ซื้อของอะไรมาให้อะไรประมาณเนี้ย ก็น่ารักมาก แต่ปีนี้พวกเราก็ มีหน้าที่การงาน แล้วก็มีงานด้วยก็มีพี่ เอฟ ซี รักเยอะมากนะครับ เอาเบิ่งก่อนเราส่ง เพลงมาเป็น เพลงมาเป็น นี่ครับ แหวนพันหอนพันหนาวมาประสันเขาว่า แหวนพันร้อนพันหนาวมา อยู่ในชีวิตเขานั่นแหละ ค้างเหรอ เศร้าไปเศร้าไปเศร้าค้างไปครับ เอาค้างมาสั่นโอ้ตาย เศร้าค้างไปนอ ขอบคุณพี่ตุ๊ตู่ด้วยนะครับสำหรับช้างหนึ่งตัวที่มอบให้กับนุ๊กนะ กินข้าวยังไม่ค้างโอเคมันหายแล้ว ยังเลยไม่ค้างไหนว่าจะใส่กรอบ ผมเอาให้เขาไปใส่กรอบแล้วเขาบ่ไปไม่มีเวลาไป ผมก็เลยขอขึ้นเลยมาเลยแหละ เศร้าแล้วนุกสวยจังสวยจังไหนเลยนี่ โม่ไปเด้อ ไม่ค้างนะโอเคออกแล้วเข้าใหม่ดูครับ ค้าง อ๋อสวัสดีแม่ลุงครับมาแล้วขอบคุณแม่ลุงมากๆเลยนะครับช้างหนึ่งตัว ตัวบะเขียบมันคือน้อยนา ออกแล้วเข้าใหม่ดูครับผม เข้าใหม่ดูครับผม มันเหมือนดูทุกคนดูนะ ทุกคนว่าตานุกเหมือนคนที่ทำตาสองชั้นมาไหม เหมือนไหม ชั้นมาไหม เหมือนไหม นี่ บางคนทำตาสองชั้นมาไหม หลายๆคนจะคิดว่านุกศัลยกรรมมาทั้งหน้านะ แต่จริงๆแล้วนุก แค่ ผมครับ พี่กระปุก แค่นุกไปกดสิวเฉยนุก ตายแล้วครับพี่โกพี่น้องทุกคน
ว่างจากอาชีพหลักที่รับจ้างทำงานไฟเบอร์กลาส
นุกจะขยับมันจะข้างสิ
บางดีวัยสี่สิบเก้า
แค่นุก
เลยไปหาเศษไม้ที่ถูกคลื่นซัดเข้ามาตามชายหาด
ไปกดสิวเฉย
อำเภอละงูจังหวัดสตูลมาใช้เป็น
นุกก็ยังเจ็บเลย
สัตว์ต่างๆขายในราคาตัวละ สามพัน ถึง สาม
แต่นุกขยับไม่ได้นะเพราะว่ามันจะค้างพี่ๆบอกว่ามันจะค้าง
พักและร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดสตูล
นุกขยับแค่ตาได้อย่างเดียวนะ
บางทีบอกว่าเป็นคนชอบทำงานช่างศิลป์อยู่แล้วและพอได้เห็นชาวต่างชาติสร้างสรรค์งานไม้ในลักษณะแบบนี้
มันจะค้างไหม
เกิดแรงบันดาลใจและคิดว่าตัวเองก็น่าจะทำได้เหมือนกันเลยทดลองประกอบชิ้นงานขึ้นมา
เพิ่งติดตามแล้วก็ห้องไป
ได้ทำเป็นอาชีพโดยจะขับรถ
ไม่เหมือนเหมือนคนง่วง
ไปตระเวนหาเก็บเศษไม้ตามชายหาดด้วยตัวเองเพราะจะรู้ว่าชิ้นไหนใช้ได้หรือ ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะมีทักษะทางช่างอยู่แล้ว พอมีเวลาว่างจากอาชีพหลักที่รับจ้างทำงาน
มันทำจมูกเหรอ จมูกพอนุกคือแม่มดครับ มันเป็นการ มันเป็นกับการจัดฟันด้วยแหละ คอยดูน้องนุกยิ่งจัดฟันมันจะยิ่งโด่งขึ้นอ่ะ ค้างจังเลยสะดุดครับ โอ้ สะดุดบ่ โอเค งั้นก็หอมปากหอมคอนะครับ เดี๋ยวนุกก็จะพักผ่อนสักหน่อย วันนี้นอนจังน้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับ สี่ทุ่ม ห้าทุ่มนะครับ เจอกัน นอนสักครึ่งชั่วโมงก่อน